ฮัลโหลสวัสดีอยู่กับแม็ก ฮัลโหลสวัสดีอยู่กับ Minecraft กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้ก็ผมจะพามาสร้างประตู Nether นะครับ ด้วยหิน หินอะไรวะ ผมก็ไม่รู้กันช่างแม่งเถอะ <laughs> นะครับผมก็ได้เตรียมอุปกรณ์ไว้นะครับ อยู่ในบ้านนะครับ เดี๋ยวเราไปกันเลย สร้างกันเลยดีกว่า วันนี้เดี๋ยวนี้ผมชอบกินปลาครับ ผมเลยไปหาตกปลามาซะเพียบเลย นะฮะ โอเค เก็บไว้ เก็บไว้ นะครับ นี่อยู่นี่ เอาอะไรบัก นะฮะ ผมก็ได้สร้าง ฟาร์มไอ้นี้ไว้นะครับ มันไม่เชิงว่าเป็นฟาร์มหรอก มันเป็นสวนมากกว่านะฮะ ผมก็ได้สร้างไว้นะครับ ก็เดี๋ยวนี่ผมก็ไปขุดมาครับ ไปขุดอยู่ใต้เหมืองครับ โดยใช้ไอ้นี่นะครับ ผมก็ไปเจอเพชรนะครับ เยอะเลยแหละนะฮะ นี่ผมลงเหมืองไปนี่ ผมได้เพชรเยอะเลย ได้เหล็กเพียบ ได้ทองเพียบ นะฮะ ตอนนี้ของผมก็ยังไม่มีอะไรมากหรอก ถือว่าน้อยอยู่นะครับ ผมก็ไม่ใช่ผมไม่ใช่พวกไอ้โกงนะครับ คือผมไปลอยเล่นมา อัดคลิปแล้วก็หยุดอัดไปแล้วก็ไปนั่งเล่นเบื้องหลังมาสักหน่อยสองหน่อย ไม่หน่อยแล้วล่ะ <laughs> นะครับ เดี๋ยวใส่ชุดเกราะเหมือนเดิมดีกว่า อย่างเงี้ยรอละ เดี๋ยวเราใส่ชุดเกราะ <laughs> คืนดีกว่า นะ มันจะได้ ฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวหน่อย ไหม ฟุ้งฟิ้ง ฟุ้งฟิ้งละ เอากดอะไรเนี่ย กูกดเซฟไปแล้วเหรอ นะฮะ มันใช้แค่10ก้อนนะฮะ ขึ้นไป นะฮะ ไอ้หินนั้นกูไม่โดนวะ อยู่นี่ไง นี่ผมก็เผามาครับ เผามาเรียบร้อยเลย 10ก้อนน่าจะพอนะ ผมต้องสร้างประตู Nether ประตู Nether ไกลๆบ้านหน่อย พี่บี พี่บีนะฮะนู่นนะ พี่บี สร้างไกลๆบ้านหน่อย รำคาญเสียงมันนะฮะ วาย พี่เขียว พี่เขียวมา <laughs> พี่เขียวอะ พี่เขียว พี่บี้ครบเลยอะ เราจะไม่ปล่อยมันไว้ เราจะไม่ปล่อยมันไว้ อย่าตุ้มนะเว้ย โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว 3ทีตาย เยดโด สวัสดีพี่บี้ โอเค เรามาสร้างประตู Nether กันตรงนี้แล้วกัน นะฮะ ตรงนี้ ก็ อย่างนี้ อย่างนี้ ไม่ใช่ปะวะ อะไร <laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก ไอ้สร้างถูกปะวะ เออถูกเว้ย ไปเลย ไปเลย ไป ไปดิ เออ น่าจะถูกนะ สูง3บล็อก เออ ลืมไปเช็ค <laughs> โอ้ย เศร้าเลยเธอ ลืมไปเช็คใหม่ เอาไปเช็คแป๊บ เออ แต่ผมมีฟินไหมเนี่ย ใช่ไหม เขาน่าจะเรียกว่าฟินนะ <laughs> เขาจะเรียกว่าฟินนะ เออ น่าจะให้ฟินละ ขึ้นตัว F น่าจะเรียกว่าฟิน ใช้แค่1อัน ใช่ไหม วางยังไงก็ได้ นะ วางอย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้ งี้ก็ได้ งี้ก็ได้ เออ โอเค ไปจุดประตู ไอ้ <laughs> โอ้ย โอ้ย จะบ้าตายกับตัวเอง ไป จุดประตูเนเธอร์กันเลย เราต้องทำพิธีเปิดด้วย แทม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 โอ้ย พอ จุดแม่งเลยง่ายดี ไม่ทำทำไม แทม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  พอพอไม่เล่นละ พืชผักสวนครัว เฟล ปลูกพืชผักสวนครัวต่อ แทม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  อันนี้ผมก็แม่งไม่เป็นที่เป็นทางเลย แทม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  โอ้ยชิบหายเลยผม โอเค จึ๊บปึ๊บโอเคแค่นี้แหละ เข้าบ้านนอน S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  นอนแป๊บ นอนสิ นอน ผมกดถ่ายรูปเหรอ น่าจะใช่นะ โอเค เดี๋ยวเราไปเนเธอร์กันเลยดีกว่า ไปสำรวจว่า มันมีอะไรน่าตื่นตาตื่นใจไหม เฮ้ย แล้วเขา cobblestone กูอยู่ข้างล่างเพียบเลยนี่หว่า <laughs> ไม่เป็นไรไปแค่นี้ก็ได้วะ Cobblestone อยู่ข้างล่างเพียบเลยเดี๋ยวเก็บไอ้นี่ก่อน ไม่อยากเอาไป แทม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  เดี๋ยวเอาดันไปด้วย โอเคไปแค่นี้แหละพอ ตื้อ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  ย งานต้องมีกระตุก เนี่ยอาชิเมนละ ตื้อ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 โอ้โห ตึ๊ด โอ๊ย โคตรรำคาญเสียงประตูเนเธอร์เลย เฮ้ยอะไร เฮ้ย พี่หมู Zombie พี่หมูพิกแมนพิกหมูพิกแมนที่แมนหมู เดี๋ยวเราก็สร้างอาณาเขตเราก่อน ตก เดี๋ยวสร้างอาณาเขตเราก่อน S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  up ทำไมไม่เป็นไร อย่างนี้ก็เลยก็ได้ ตก แทมแทมแทม เดี๋ยวผมสร้างป้อมปราการไปก่อน ขุดขุด ขุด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  แม่งเอ้ยกวางผิดอีกอะ ขุดนี้ไป เผื่อเราได้ใช้กับ ไอ้อะไรนะคะ พวกกระวงจร อย่าขุดไปเจอลาวานะเว้ย เจอขุดไปแล้วตกไปเจอลาวาจะเลิกเล่นเลย แพะ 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 ล้อมไว้ มันกินพื้นที่ ทำมาหากินชาวบ้านชาวเมืองเขา ตื้อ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  เอ๊ะตรงนี้ผมจินตนาการได้เลยนะปึ๊บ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  สวย ปากกาโฮ นี่เจ็บปากกาโฮมาจากไหนวะแถวไหนวะ จะเอ๊ะ สวัสดีครับ นี่เสียปากกาโฮอยู่แถวไหนวะ โอ้ เดี๋ยว part หน้านะครับผมจะมาตามหาปราสาทนะครับ ปราสาท อ๋อเฮียที่ ปากกาโฮ ไปละ หนีมัน เราจะไม่บวกกับมันนะฮะ เอ้ยแล้วรูขึ้นเมื่อกี้เรารู้ขึ้นมันรูไหนวะ ลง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 เราจะไม่ยุ่งกับมัน จะไม่ยุ่งกับมันนะฮะ อยู่ใครอยู่มัน ไม่ขออยู่ด้วย อะไรเนี่ยเฮ้ยกูตีแม่งสักทีเลย กลับบ้าน โอ้ย กลับบ้านละ เดี๋ยวค่อยมาสร้างต่อพรุ่งนี้ โอเคครับผมก็มานะฮะ มาสำรวจมาสร้างแค่นี้แหละ โอ้ย เจ็บ ผมโคตรรำคาญเสียงประตูเลย ผมไปไกลๆประตูก็เถอะ รำคาญมากประตูเนี่ย ตื้อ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  ไม่ล้อเล่า ล้อหน่อยก็ไม่ได้ปะโถเอ้ย เดี๋ยวนะ ถ้าที่ผมรู้มาผมจำได้แถวนี้มีกระต่ายแล้วกระต่ายมันชอบกินดอกไม้สีเหลืองใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราไปล่อมา <laughs> เดี๋ยวเราจะเลี้ยงนะครับ เดี๋ยวผมขอขุดหลุมก่อน เอ้ยเดี๋ยวเอ้ยไปข้างหลังดีกว่าตอนนี้ยังไม่อยาก ฆ่าสัตว์ ตัดชีวิตนะฮะยังไม่อยากทำร้ายสัตว์ ไอสัตว์ผู้น่ารักทั้งหลายนะครับ เราก็จะเป็นคนกินปลาไปก่อนเป็นแมวไปก่อนกินปลา ทำอะไรดีกว่าวะ เอ๊ะเขาเรียกว่าอะไรนะ โต๊ะเอนชา โต๊ะเอนชานะถูกอะ <laughs> โต๊ะเอนชา ใช้เพชรเอ้ยเราไม่มีสมุดนี่หว่าชิบหายเอ้ยจะทำไงงัวก็ไม่มี ชิบหายละ งัวก็ไม่มีจะทำไงวะเนี่ย โอเคเดี๋ยว สงสัยปราสาทคงได้ไปที่หลังกันละสงสัยต้องตามล่างัว โอ้ยโอ้ยขอโทษตีเพลินไปหน่อย โอเคครับก็สำหรับวันนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ วันนี้ก็ ดึกมากแล้วนะครับก็ตอนนี้ตอนตีหนึ่งแล้วนะครับผมขอไปนอนก่อนแล้วกันไม่ไหวแล้วง่วงนอนแล้วก็มาอัดให้ดูเพียงเท่านี้แหละครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับด้วยล่ะ <laughs> โอเคไม่เล่นละโอเคโอเคบ๊ายบาย นอนหลับฝันดีครับราตรีสวัสดิ์